แกะกล่อง iPhone 13 Pro Max สี Sierra Blue นะครับผมในทุกๆสภาพแสงโดนแสงแบบนั้นแบบนี้แล้วมันจะสวยขนาดไหนนะครับผมรวมไปถึงเมื่อใส่เคสแล้วนะครับนี่มีซื้อเคสมารอไว้เรียบร้อยแล้วนะครับใส่เคสแต่ละเคสแล้วเนี่ยสีฟ้า Sierra Blue ใส่ออกมาแล้วมันจะสวยไหมเปิงก่อนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับ ก็แกะกล่องออกมานะครับผมก็ด้านในของตัวกล่อง iPhone 13 Pro Max นะครับไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาไม่ได้กลับใจใจดีแถมที่ชาร์จมาให้นะครับยังคงคอนเซปต์รักโลกร้อนอยู่นั่นคือมีสายชาร์จที่เป็น ยู เอส บี ซี มาให้นะครับผมแล้วก็ด้านหนึ่งเป็น Lightning นะครับแล้วก็เป็นคู่มืออะไรต่างๆนะครับในนี้ก็ยังมีสติ๊กเกอร์แถมให้นะครับแต่ว่าจะเหลือดวงเดียวแล้วนะครับนอกนั้นก็จะหมดแล้วไม่มีอะไรนะครับผมเหลือแต่เพียง iPhone 13 สี Sierra Blue สวยๆนะครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับนี่ อย่างแรกเลยนะครับที่เห็นได้ชัดก็คือตัวกล้องเนี่ยถือว่าเป็นตัวกล้องที่นูนขึ้นมากว่าเดิมมากๆนะครับนี่ นูนมากว่าเดิมมากๆเดี๋ยวจะเทียบให้ดูกับ iPhone สิบสอง Pro Max ให้ดูว่ามันจะนูนขนาดไหนเดี๋ยวต้องรอติดตามในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวอันนี้ขอดูแบบภาพรวมคร่าวๆของ iPhone 13 Pro Max ก่อนนะ อ่าอีกหนึ่งอย่างที่เห็นได้ชัดนะครับหลังจากการเปิดเครื่องมานะครับมาเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันดีกว่าเห็นได้ชัดก็คือตัวติ่งนะครับผมหรือว่ารอยบากเนี่ยเล็กลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ถามว่าเยอะจนรู้สึกได้ไหมนะครับก็ไม่ได้จนรู้สึกได้ขนาดนั้นถ้าเทียบกับรุ่นเดิมนะซึ่งเดี๋ยวจะมาเทียบให้ดูกันชัดๆกับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับในอีกคลิปหนึ่งนะฮะตอนนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูสี Sierra Blue ดีกว่าว่าถ้าอยู่ในทุกๆสภาพแสงแล้วเนี่ยทั้งด้านนอกอาคารด้านในอาคารนะครับมันจะสวยขนาดไหนนะครับผมโดนใจเพื่อนๆหรือเปล่าป่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ ในแสงสีขาวนะครับผมก็จะเห็นเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะครับผมในบางมุมเนี่ยก็จะออกเป็นแบบเหลือบเทาเล็กๆนะครับผมอ่าในแสงสีขาวนะครับที่ด้านข้างนี่ก็จะเป็น stainless steel เนี่ยออกสีน้ำเงินเข้มชัดเจนนะครับผมในส่วนของแสงด้านนอกที่เป็นในที่ร่มกันบ้างนะครับก็จะออกมาฟ้ามากขึ้นนะครับผมแล้วก็บางมุมก็จะเป็นเทาเข้มมากขึ้นเหมือนกันนะครับ stainless steel เนี่ยก็จะออกเงาแล้วก็สีเข้มขึ้นนะครับอ่าประมาณนี้ส่วนแดดจ้าๆเนี่ยออกเป็นแบบทึบๆเทาเข้มเลยนะครับฟ้านี่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยลองดูดูฮะฟ้าบางมุมเท่านั้นแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทานะครับ แต่ถ้าในแสงเหลืองนะครับผมสีทองออกมาเลยนะครับอย่างงงนะฮะ ก็ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นสีทองกับเทาๆนะครับจะมีบางมุมเท่านั้นนะครับที่ออกมาเป็นสีแบบสีฟ้าฟ้าฟ้าแต่ส่วนใหญ่จะออกเป็นทองกับเทามากกว่านะครับ ก็ใครมีความเห็นยังไงกันบ้างกับสีนี้นะครับยังไงคอมเมนต์เล่าให้ตี๋โอฟังด้วยนะอยากรู้ว่ามีความเห็นยังไงกับสีใหม่นี้นะครับผมมาเดี๋ยวถึงเวลานะครับที่เรามาลองเคสกันดีกว่านะครับนี่มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวจะเริ่มจากตัวไหนดีตัวไหนดีเอาตัวนี้ก่อนดีกว่าตัวนี้ก่อนดีกว่า เจ ดี แอล Legend ชื่อรุ่นว่า Hybrid Cushion นี่นะครับอ่าตัวนี้เป็นแบบใสนะครับแน่นอนตี๋โอชอบแบบใสที่สุดนะครับใครที่ติดตามมาก็จะรู้นะครับว่าชอบใช้เคสใสมาตลอดนะครับผม มาเดี๋ยวมาลองกับ Sierra Blue กันดีกว่านะครับปั๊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 บนี่นะครับผม Sierra Blue นะครับอ่ะประมาณนี้ใส่ออกมาว้าวเพิ่เป็นไงบ้างใครที่คิดเห็นยังไงนะครับผมก็คอมเมนต์ได้เลยนะเดี๋ยวจะลองให้ไปทีละเคสทีละเคสใส่เคสไหนสวยที่สุดนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะตัวนี้เนี่ยจะมีเขาเรียกว่า Aero Cushion อยู่ตรงนี้นะครับสี่มุมสี่มุมเมืองเลยบนซ้ายขวานะครับล่างซ้ายขวานะครับผมป้องกันการกระแทกตกหล่นนะครับได้ระดับความสูง หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับผมและก็ที่สำคัญนะครับที่ตรงเลนนะครับผมเขาคลุมไว้หมดเลยนะฮะเขาคลุมไว้หมดเลย นี่ลองวางเสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาการเลือกเคสเนี่ยต้องเลือกเคสที่มันคลุมนะครับผมถ้ามันไม่คลุมเมื่อไหร่เนี่ยเลนอะไรต่างๆของเรามีสิทธิ์ที่จะโดนขีดข่วนนะครับผมทำให้ถ่ายภาพออกมาเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับผม เจ ที Legend ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทซื้อมาจำราคาไม่ได้เพราะว่าซื้อมาหลายรุ่นตัวนี้มีอยู่สองสีนะครับผมจะมีคริสตัลกับ Crystal Black เอาง่ายๆใสกับใสดำนะครับผมมาใส่ออกมาประมาณนี้เท่ไหมเท่ไหมที่ด้านหลังก็จะเป็น ที พี ยู นะครับด้านข้างก็จะเป็น ที พี ยู นะครับผมก็ถอดเข้าถอดออกได้ง่ายหน่อยนะครับเวลาคนที่ซื้อเคสมาแล้วชอบเปลี่ยนเคสบ่อยๆเนี่ยก็แนะนำเป็นวัสดุ ที พี ยู เพราะว่ามันจะทำให้ไม่ได้มีแรงขีดข่วนกับตัวขอบสแตนเลสของตัวเครื่องนะครับเครื่องที่เป็นไอ้พวก Pro ทั้งหลายนะครับขอบเครื่องที่มันเป็นสแตนเลสเนี่ยอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังในการแกะเข้าแกะออกนะครับผมถ้าเราเลือกวัสดุที่มันแข็งๆเนี่ยไอ้ stainless steel เนี่ยมันอาจจะเป็นรอยได้ง่ายกว่าตัวอลูมิเนียมนะครับผมจริงๆอ่ะอาจจะเป็นรอยเท่ากันแต่ว่าตัวอลูมิเนียมเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูในรุ่นต่อไปนะครับรุ่นอันนี้เขามีชื่อว่า Loud นะครับผม Loud นะครับแกะกล่องนะครับมากล่องก็จะแค่แกะออกมากล่องก็จะหล่อๆแล้วนะครับ <laughs> แค่แกะออกมากล่องก็จะหล่อๆแล้วนะครับความเจ๋งนะครับของตัว Loud ตัวนี้เนี่ยมันเจ๋งตรงที่ว่าอะไรรู้ไหมครับตัวด้านหลังเนี่ยเขาเป็นกระจก Temper Glass นะครับผมทนรอยขีดข่วนนะครับทนรอยขีดข่วนนั่นนะ เก้า เอช โอ้โหนะครับผม เก้า เอช เลยแค่เคสก็สามารถป้องกันรอยขีดข่วนได้แล้วนะครับอ่ะแปลว่าอะไรมันแปลว่าด้านหลังของเราเนี่ยจะใสแล้วก็ไม่เป็นรอยขีดข่วนนะมันเป็นรอยขีดข่วนได้ยากใครที่ชอบข้างหลังให้มันแบบเงาเงาตลอดเวลาเนี่ยอันนี้เหมาะนะครับผมอันนี้เหมาะด้านข้างด้านขอบนะครับผมก็จะเป็น ที พี ยู เหมือนกันนะครับอย่างที่บอกไปถ้าเป็น ที พี ยู ก็แกะเข้าแกะออกได้ง่ายหน่อยนะครับมันจะกันขอบเลนให้เราได้ไหมนะครับนี่กันขอบได้นะของยี่ห้อ Loud ตัวนี้นะครับชื่อรุ่นว่า Crystal X นะที่ตี๋โอรู้สึกนะ บางนะครับผมจะบางกว่าตัวตะกี้นะใครที่ชอบบางๆจับแบบง่ายๆนะครับจับแบบบางๆ feeling แบบบางๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เหมาะนะครับของ Loud นะครับผมการการตกได้นะครับผมระดับความสูงเท่าเดียวกันเท่าเดียวกัน <laughs> เท่ากันกับ เจ ที Legend Hybrid Cushion ตัวเมื่อกี้เลยนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตรอ่าก็ยังถือว่าสบายใจนะครับสบายใจไปดูที่รุ่นต่อไปเลยดีกว่านะครับเพราะว่าจัดมาหลายอันนะครับจัดมาหลายอันนี่ ซื้อมาเยอะนะฮะซื้อมาเยอะไม่ค่อยเห่อเลย ตัวนี้นะครับผมของ Titan Pro นะครับผมของ Amazing Thing นะครับ ความเจ๋งของอันนี้คืออะไรรู้ไหมฮะ คือใครที่ทำตกบ่อยๆเนี่ยก็ควรจะเลือกซื้อนะครับเป็นรุ่นนี้นะครับเพราะอะไรเพราะอะไรแน่เดี๋ยวมาให้ไปดูกันเพราะว่ามันกันกระแทกได้ดีที่สุดนะครับผมดีที่สุดสำหรับแก๊งที่ตี๋โอเอามานะดีที่สุดสำหรับแก๊งที่ตี๋โอมามามาลองใส่ดูนี่แค่แกะออกมาเนี่ยก็จะเห็นเลยนะเห็นเห็น texture ไหมเดี๋ยวให้ดูชัดๆใส่ก่อนปั๊บนี่ เห็น texture ข้างๆตัวเครื่องไหมครับมันจะเป็นแบบว่ารอย texture ขีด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 ตรงเนี้ยจริงๆแล้วมันเอาไว้แบบเขาเรียกว่าการการกระแทกนะครับการการตกนะครับผมแต่ว่าพอเอาไปใส่เครื่องดูดีๆมันก็สวยดีเหมือนกันนะการกันกระแทกของเขาเนี่ยกันได้ระดับที่ความสูงสามเมตรนะครับผมที่สำคัญนะครับราคาไม่แรงด้วยราคาถูกนะครับกว่ารุ่นอื่นๆที่ตี๋โอซื้อมาอันเนี้ยของ Titan Pro ของ Amazing Thing ตัวนี้นะครับผมมันราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเองนะครับผมและจริงๆเขายังมีฟีเจอร์อีกหนึ่งอันนั่นคือเขาเคลือบสารกันเหลืองมาให้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวความใสๆของตัวเคสตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่นานกว่าเพื่อนๆนะยกเว้นตัวกระจกนะกระจกมันยังไงก็ไม่เหลืองอยู่แล้วแต่ถ้าเป็น ที พี ยู อาจจะมีแบบเหลืองบ้างนะครับผมแต่ว่าอันนี้เขาเคลือบสารกันเหลืองมาให้แล้วและก็ที่สำคัญนะครับที่ตัวกล่องนะนี่มี กันแบคทีเรียมาให้ด้วยนะครับเคลือบสารกันแบคทีเรียไว้ให้ด้วยก็อาจจะเหมาะกับยุคนี้นะจากสถาบันอะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาดูก่อน เอส ซี จี ป่ะ S เอส จี เอส อ่า เอส จี เอส นะครับผมนี่มีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงนี้นะครับเยอรมันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมอ๋อเขาแกะตรงนี้ได้ด้วยนะทุกคนแกะได้แต่ว่าตี๋โอใส่ไว้ก็ดูเท่ไปอีกแบบนะอ่ะเรียบร้อยมาเหลือชิ้นสุดท้ายนะครับแต่เป็นชิ้นที่ตี๋โออยากลองใส่มากที่สุดนะครับของยี่ห้อสกินามะนะครับผมเป็นรุ่นไทโตะนะครับผมเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นแกะออกมามาทำไมถึงอยากลองอันนี้มากที่สุดเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันมีความเป็น street fashion นะครับผมอ่าเป็น street fashion แต่ว่านอกจากความเป็น street fashion แล้วเนี่ยมันยังเล่นกับ texture แล้วก็สีสันของตัวเคสแล้วก็อิงมากับตัวเครื่องไว้ด้วยนะครับผมเห็นไหมว่ามันจะเป็นใสก็ไม่ใสแต่มันจะเป็นเงาเงาสะท้อนนิดนึงซึ่งใส่ออกมาแล้วมันน่าจะสวยมากเดี๋ยวมาลองดู เฮ้ยสวยจริงๆสวยจริงๆทุกคนดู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  มันเหมือนเป็นสีตรงเนี้ยมันเหมือนสีตรงนี้ของเราอะทั้งเครื่องเลยไอตัวเคสอะสีของเคสมันทำให้เหมือนเป็นสีของความเงาตรงนี้ทั้งเครื่องเลยเฮ้ยดูเท่ดีนะครับซึ่งปกติแล้วกระจกด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นกระจกด้านถูกต้องใช่ไหม iPhone พวกตระกูล Pro ทั้งหลายนะครับเนี่ยเฮ้ยสวยสวยสวยแล้วออกแนว street ด้วยนะครับแต่ถ้าอยากได้แบบนี้น่าจะต้องเป็นสีแบบสีใสป่ะเป็น clear นะครับเป็นสี clear นะที่ขอบตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะครับ มันจะเป็นขีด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 รุ่นตะกี้เนี่ยของอ่า Titan Pro เนี่ยมันเป็นขีดด้านในแต่ว่าของไทโตะตัวนี้เนี่ยจะเป็นขีดด้านนอกขีดด้านนอกทำไมขีดด้านนอกเพื่อให้มันจับง่ายนะครับอ่าจับง่ายแล้วก็เห็นว่านะครับรุ่นนี้เนี่ยของสกินามะเนี่ยเขาจะเคลือบสารนะครับผมป้องกันรอยนิ้วมือนะครับ เวลาเราแตะปุ๊บมันก็จะเก็บรอยนิ้วมือเราน้อยที่สุดนะครับผมแตะปุ๊บมันก็จะไม่มีรอยนิ้วมือเห็นไหมนี่สวยไหมสวยไหม สวยเนาะ เออจริงๆแล้วมีเคลือบสารป้องกันรอยด้วยนะครับป้องกันรอยแบบรอยขีดข่วนด้วยระดับที่ สอง เอช นะฮะ ทำให้ <laughs> ราคาแรงที่สุดในพวกนี้เลยนะครับราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ถ้าแลกกับความสวยไหมมันสวยจริงๆนะอ่าแลกกับความสวยมันก็ได้นะครับผมมีสีนะครับอันนี้มีสีอยู่สองสีนะครับก็จะมีทั้ง clear นะครับแล้วก็ clear black นะครับอ่ะโอเคนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมอยากจะบอกว่านะครับมันมีขายแล้วนะไม่ใช่ว่ามันไม่ยังไม่มีขายนะตี๋โอก็ไปซื้อมาในฝั่งของออนไลน์นะครับผมบริษัทไมตรีจิตแปดแปดแปดนะครับอันนี้เขาเป็นบริษัทที่นำเข้าแบรนด์ดังๆทั้งหลายทั้งแหล่นะครับมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็อย่างแบรนด์ที่เล่าไปทั้งหมดเนี่ยนะครับใครที่อยากไปซื้อนะครับอยากไปซื้อ iPhone เนี่ยรวดซื้อเคสมาด้วยเนี่ยก็สามารถไปซื้อได้ที่ร้านรวงทั้งหลายนะครับ Studio เซเว่น iStudio นะครับ Banana ไอ ที King Power B Train Loft นะครับสยาม Discovery จะมีขายเคสทุกๆแบรนด์ของไมตรีจิตนะครับผมหมดเลยนะครับผมย้ำแบรนด์อีกทีนะครับ เจ ที Legend ของเล้าของ Amazing Thing ของ Skinama นี่นะครับผมแต่ว่านะครับผมแต่ว่าใครที่อยากสั่งซื้อออนไลน์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยที่จะถึงเนี่ยไปดูมาเขามีโปรโมชั่นวันที่ แปดถึงสิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับผมแปดถึงสิบเจ็ด ตุลาคมนี้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สิบ วันนะครับเวลาแห่งการช็อปเคสทั้งหลายเพื่อที่จะมาเป็นอุปกรณ์ปกป้องน้อง iPhone 13 ของเรานะครับซึ่งสามารถสั่งนะครับสั่งได้ช่องทาง Facebook นะครับผม Gadget by เอ็ม ที ซี แปดแปดแปด เคสเขาลด สิบเปอร์เซ็นต์ โปรโมชั่นนี้ แปดถึงสิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับในช่องทางออนไลน์แต่ถ้าใครที่ซื้อตามร้านค้าต่างๆของเขาเนี่ยของไมตรีจิตแปดแปดแปดนี่เขามีช่องทางการขายเนี่ยอยู่อุ้ยสามร้อยสาขาเลยนะครับผมอยากได้เคสลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเนี่ยจะมีอยู่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ นะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเคสที่เอาตัว สี Sierra Blue ไปลองมาให้ทุกๆเคสนะครับ หลากหลายสีสัน มีความคิดเห็นยังไงกับ สี่ รุ่นที่ตี๋โอเอามา อันไหนมันสวยสุดอ่าคอมเมนต์บอกตี๋โอนิดนึงก็แล้วกันนะครับผม ส่วนในฝั่งของสเปคสรุปทั้งหลายนะครับผมสรุปให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันว่า iPhone มีอะไรแตกต่างกับของเดิมบ้าง iPhone 13 Pro เนี่ยหน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะนี่เห็นไหม เป็นติ่งเล็กลงนะครับผม หน้าจอความลื่นของมันนะครับ มีอัตราการ refresh rate นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับอ่านอกจากนี้แบตเตอรี่อึดขึ้นนะครับผมกล้องดีขึ้นนะครับ มีฟีเจอร์ในการถ่ายภาพสวยๆ งามๆ ทั้งถ่ายวิดีโอ cinematic วิดีโอนะครับวิดีโอหน้าชัดหลังเบลอกับการเป็นฟิลเตอร์ แต่ว่าเก่งกว่าฟิลเตอร์ก็คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Photographic Style นะครับ ฟีเจอร์ทั้งหลายเหล่านี้เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะครับ แล้วก็เจาะลึกไปแต่ละฟีเจอร์เลยนะครับ ใครที่อยากรู้นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตาม channel ตี๋รีวิวไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้มาเจอกันบ่อยๆ แบบนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะ ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผม เจอกันอีกเพียบแน่นอนบ๊ายบาย แต่สำหรับตี๋โอนะว่าอันนี้สวยสุด